มันจะไกลหน่อย จางคะ เนื้อไหมคะ เกล้งค่ะ
ไม่
แซ่บหลาย
อะไร ไม่เอา เดี๋ยวบาป อ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรวะ ประวัติลาวที่ พัด
อุ๊ย
ปะ
อะไรหล่น
อะไรอ่ะ นั่นแหละแปลว่าน้ำตก
มาแต่ต้องคนที่เป็นคน
มันมีที่สัมมนา
คิดดูดิช่างกล้องหนูคันหลัง
เขาจะไม่เดินด้วยเดี๋ยวจะไม่มีรูป
สวยจัง
กล้อง เราภาพเขียน
ใช่โอ้โห
เฮ้ยพี่การ หน่อยสิซะหน่อย ช่างไม่มีใครมาสักคนอ่ะ
ทั้งตัวใหญ่
ก็รู้อ่านว่าเป็นภาพเขียนเลยพี่
กูก็ไปนั่งอยู่เดี๋ยว
หน้ามืดแน่เลยอ่ะ
เหมือนภาพเขียนเลยนะ
ไม่กล้องหนูว่าหน้ามืด จ๋า
สวยมาก
ต้องการไวมากเลยนะคะ จังหวะเดียวใช่ไหมคะ
กล้องเราจับไม่ได้
ทีเดียวนะ
กล้องเราจับเหมือนตาเราไม่ได้
เป็นเรื่องของเรน
ขออีกครั้ง
โอ้โหหัวอย่างจับเลย
มันไม่โฟกัสหน้าอาจารย์เนาะ